สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแก้ไขฐานข้อมูลนะคะ คลิกที่ฐานข้อมูลค่ะ เราจะมาแก้ไขเพิ่มและแก้ไขประวัติพนักงานนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เราจะยังไม่มีรายชื่อพนักงานนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม หรือปุ่มเพิ่มค่ะ รหัสพนักงานคนแรกนะคะ จะใส่เป็นรหัส ศูนย์หนึ่ง คำนำหน้า นางสาวค่ะ ชื่อสกุลนะคะ ชื่อสุขใจเก่งมาก เพศนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงให้ใส่ตัว เอส ค่ะ จากนั้นนะคะให้มาที่รายการที่สองนะคะ ที่อยู่ค่ะ ที่อยู่นะคะ เขตตรงนี้เราจะใส่เป็นเขตลาดพร้าวค่ะ จังหวัดกทมนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่ากทม แล้วกด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะรันรหัสจังหวัดมาให้เป็นรหัส บี เค นะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่หน้าที่สามนะคะ ประเภทพนักงานเป็นตัว เอ็ม ถูกแล้วนะคะ หมายถึงว่าเป็นพนักงานรายเดือนค่ะ เริ่มทำงาน ตรงนี้เราจะมาใส่สังกัดฝ่ายก่อนนะคะ ให้กดจุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะอยู่ที่ฝ่ายขายนะคะ รหัส ศูนย์หนึ่ง แล้วกดเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นลงมาวันที่เริ่มทำงานนะคะ คือวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ปี สองห้าห้าเจ็ด เป็นพนักงานเก่านะของเรานะคะ ต่อมามาลงมาที่เงินเดือนค่าแรงค่ะ ห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วกด Enter ค่ะ ธนาคารนะคะ ตรงนี้เราจะเป็นธนาคารธนาชาติ รหัสนะคะ แล้วถ้าเราจำได้แล้วเนี่ยจะเป็นรหัส ที บี เอ เอ็น ที บี เอ เอ็น นะคะ โปรแกรมก็จะรันมาให้เป็นธนาคารธนาชาติ สาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝาก สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 หนึ่ง ขีดหนึ่ง จากนั้นมาที่หน้าที่สี่ บัตรประชาชนเลขที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วนะคะ เรามาที่ช่องประสบการณ์ทำงาน ตรงนี้เราเป็นพนักงานเก่าของเราอยู่แล้ว เราไม่ต้องลงที่ประสบการณ์ทำงานนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็นประวัติพนักงานคนที่สองนะคะ ใช้รหัส ศูนย์สอง คำนำหน้าคือนายค่ะ ชื่อสกุลนะคะ คือชื่อนายดีจริงแน่นอน เพศตัว เอ็ม ถูกแล้วนะคะ เมลค่ะ จากนั้นมาหน้าที่สองเลยนะคะ อำเภอหรือเขต ตรงนี้อยู่เขตสะพานสูง จังหวัดกทมนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ จากนั้นไปที่หน้าที่สามค่ะ เราจะมาสังกัดแผนกนะคะ ก็คือแผนกขาย ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ เลือกแผนกขายค่ะ วันที่เริ่มทำงานนะคะ ตรงนี้เป็นพนักงานใหม่ของเรา วันที่เขาเริ่มทำงานเนี่ยก็คือวันที่ หนึ่ง เดือนสอง ปี สองห้าห้าแปด นะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธนาคาร ธนชาติ ที บี เอ เอ็น สาขารามคำแหง ชื่อบัญชีเงินฝาก สองห้าศูนย์ ขีด สอง ขีด ศูนย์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 สอง ขีดสอง จากนั้นมาที่กองทุนหรือปกสนะคะ บัตรประชาชนเลขที่ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่ง สองสามสี่ เสร็จแล้วนะคะ เรามาที่หน้าที่หกประสบการณ์นะคะ ตรงนี้เนี่ย นายดีจริงแน่นอนเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานเคยทำงานมาที่บริษัท Smart Bit นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มประสบการณ์ทำงานให้เรากดที่ เอฟ แปด เพิ่มรายละเอียดค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะมีให้เลือกนะคะ เราจะเลือกที่ประสบการณ์ทำงานค่ะ ชื่อบริษัทนะคะ ที่นายดีจริงแน่นอนเคยทำก็คือ บริษัท Smart Bit จำกัด ตำแหน่งพนักงานขาย หน้าที่โดยสรุปก็คืองานขายนะคะ วันที่เริ่มทำงานเนี่ยก็คือวันที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เงินเดือนเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เสร็จสิ้นแล้วเรากดบันทึกนะคะ แล้วเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ประวัติพนักงานคนที่สามนะคะ รหัส ศูนย์สาม คำนำหน้า นางสาว ชื่อสกุลงามจริงดีพร้อม เพศตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัว F นะคะ เป็น female มาหน้าที่สองค่ะ เขตนะคะ ตรงนี้จะอยู่เขตราชเทวี จังหวัดกทม รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ จากนั้นไปที่หน้าที่สามนะคะ แผนกตรงนี้เขาอยู่แผนกบัญชีรหัส ศูนย์สอง ค่ะ วันที่เริ่มทำงานเป็นพนักงานใหม่นะคะ เริ่มวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้า ห้าแปด ค่าแรงนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธนาคารธนาชาติเช่นกันนะคะ รหัส ที ดี เอ เอ็น สาขา รามคำแหง ชื่อบัญชี เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 สาม ขีดสาม จากนั้นมาที่หน้าที่สี่กองทุน ปสก เลขที่บัตรประชาชน สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้า ประวัติการทำงานตรงนี้เขามาทำงานที่บริษัทเราเป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือตรงนี้เราไม่ต้องใส่ประสบการณ์ทำงานให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ก็ กด Escape เพื่อออกนะคะ กด Yes ค่ะ เราก็จะได้รายชื่อพนักงานนะคะมา สาม คน รหัส ศูนย์หนึ่ง ชื่อนางสาวสุขใจเก่งมาก รหัส ศูนย์สอง นายดีจริงแน่นอน และรหัส ศูนย์สาม นางสาวงามจริงดีพร้อม ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเพิ่มประวัติพนักงานนะคะ